เอา
ทายก่อน
ฮะ
ทายก่อน
ทายก่อน
ครับ
เรือกลัวอะไร
อีกเที่ยว
เรือกลัวอะไร
เรือกลัวน้ำแห้ง
เรือกลัวผู้หญิงเพราะผู้หญิงยิงเรือ เสาอะไรถอนไม่ได้
เสาปูน
เสาร์อาทิตย์เพราะธนาคารปิด คนกวาดขยะกลัวอะไร
กลัวคนทิ้งขยะ
คนกลัวคนกวาดขยะกลัวแม่มดแย่งไม่กวาดไม่ฉี่ พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระที่ร้อน
พระประแดง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระประแดง
พระรามหนึ่งพระอะไรไม่ห่มจีวร
พระละหนึ่ง
พระรามสองพระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามสอง
พระรามสามพระอะไรไม่ห่มจีวร
ขอกูทำสมาธิสักครู่หน่อยนี่ช่วยคิดหน่อย
เอาจะยืนรอเขาถ่ายรูปเลยเฮ้ย
ช่วยคิดหน่อย อีกเที่ยว
อีกเที่ยวพระอะไรไม่ห่มจีวร
อ่า พระประแดงพระที่ร้อนพระรามหนึ่งพระรามที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพระรามสิบ
อุ้ยพระรามสิบเอ็ด
มันสร้างกันไหน
เมื่อวานจดทะเบียนเป็นอะไรครับ
ขอถ่ายนะ
อุ้ยไม่เล่น
ไอ้ต้องเล่นเล่นเล่น แหมมาหลอกตีกูแล้วก็ไม่เล่น
ถ่ายเดี๋ยวผมเชียร์
คำถามง่ายๆ
คำถามง่ายๆ
หมาอะไรโดนรถชนแล้วไม่ร้อง
อืมหมาฝรั่ง
หมาอดทน
หลา มีหมาสองตัวเนี่ยมันเดินสวนกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
กัดกัน
ไม่รู้เรื่องของหมาคนไม่เกี่ยว
หมาปวดท้องขี้มองทางซ้ายมองทางขวามันจะขี้ทางไหน
ขี้ทางซ้าย
ขี้ทางตูด
หมาอะไรไม่ยอมกินข้าว
หมาไม่กินข้าวหมาไม่สบาย
หมาไม่แดก
อะไร ไอ้บ้า ถามมั่ง
อามา
หมาอะไรที่มึงไม่ชอบ
หมาขี้เลือน
อาหมาสี่แม่มึงไง
มีควายอยู่หนึ่งตัวจะเข้าตู้เย็นต้องทำยังไง
หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอาเข้าไป
ก็เปิดตู้เย็นก่อนแล้วควายยัดเข้าไป
ลืมเปิดตู้เย็น
แล้วแต่
มีม้าอยู่ตัวจะเข้าตู้เย็นทำยังไง
หั่นให้เป็นชิ้นเปิดตู้เย็นแล้วมายัดเข้าไป
เอาควายของมึงออกมาก่อน
เอาตู้เดียวกัน
ตู้เดียวกัน
ม้ากับควายใครวิ่งเร็วกว่ากัน
ม้า
ควายควาย
ม้า ควายจะวิ่งเร็วกว่าม้า
เอาก็ม้าของน้าอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยควายผมวิ่งถึงไหนแล้ว
ทำไมควายถึงมีเขา
อ้าวเป็นธรรมชาติของควาย
เพราะว่าผัวมันเป็นควาย งง
หนังหมูหนังเป็ดหนังไก่หนังอะไรมันที่สุด
หนังหมู
หนังเอ็ก หมูอะไรมันที่สุด
หมูสามชั้น
หมูปี้กัน Star Wars ภาคไหนดูรู้เรื่องมากที่สุด
ภาคไทย
ภาคหนึ่ง ถูกแล้ว
เอาถูกภาคไทยเนาะ โรงพยาบาลอะไรเก่งที่สุด
เอามีด้วยเหรอ
มี
โรงพยาบาลจุฬา
โอ้ยโรงพยาบาลยันฮี
เก่งยังไง
มาทำตั้งแต่หัวไอ้ยันฮี
ทำไมมึงไม่ไปทำลาดบู โรงพยาบาลอะไรเวลาทำคลอด
โรงพยาบาลสงฆ์
โรงพยาบาลยันฮี
ทำไมถึงไม่รับทำคลอด
เอ้าก็มันยันฮีอยู่งี้มันจะคลอดไง
เฮ้ย
ถามก่อน
ตั้งใจฟังให้ดี
ได้
น้องบอกว่าผมจะขึ้นหรือผมจะลงเอ
อ๋อนี่คือคำถามอย่างนี้คุณต้องขึ้น
อ อะไรนะ
ขึ้น
ว้ายผมลงเว้ย มีสติหน่อยคำถามผมตอบได้
อีกเที่ยวอีกเที่ยวอีกเที่ยว
ตั้งใจดู
ตั้งใจฟังดูดูเนี่ย
น้องบอกว่าผมจะขึ้นหรือผมจะลงนะ
อย่างนี้คุณต้องลง
อะไรนะ
ลง
อะไรผมขึ้นเลยก็
และแล้วมึงก็ลง ขอโทษหยิบผิด
พระอะไรทำอย่างนี้
ปางห้ามญาติ
พระเหยียบขี้ พระอะไรทำอย่างนี้
หลวงพ่อคุณ
ไม่ได้ฟังแล้วเขาบอกพระนั่งขี้
พูดเบาอ่ะ
ไอ้เสียงดังๆเลขคณิตคิดในใจหนึ่งบวกหนึ่ง
ได้ สอง
บอกให้คิดในใจตอบทำไม คิดเบาๆสอง
หนึ่งบวกหนึ่ง ช้าไปมึงก็ตอบปุ๊บหนึ่งบวกหนึ่งสองช้าไปตอบปุ๊บหนึ่งบวกหนึ่งสองช้าไปตอบปุ๊บหนึ่งบวกหนึ่งช้าไปตอบปุ๊บหนึ่งบวกหนึ่งช้าไปตอบปุ๊บหนึ่งบวกหนึ่งช้าไปตอบปุ๊บไว้ตอบปุ๊บ
ครับผม
หนึ่งบวกหนึ่งปุ๊บถูก
โอ้ยโง่ตั้งนาน
ก็กูบอกให้ตอบปุ๊บตอบปุ๊บ
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
มัวแต่หนึ่งหนึ่งอยู่ได้
ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัด
อ่ามีทั้งหมดจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
จังหวัดอะไรอำเภออะไรที่อยู่บนใบหน้า
ไม่มีครับ
มี
อำเภออะไร
นี่ไงสี่คิ้ว ต่ำกว่าสี่คิ้ว
ไม่มี
ตาคลี ต่ำกว่าตาคลี
ไม่มี
นี่ไงสูงสูงเนินนี่ไง
อะไร
ต่ำกว่าสูงเนิน
หมดแล้ว
ว้า
อะไร
ปากช่องว้า ต่ำกว่าปากช่อง
หมดแล้ว
พระธาตุพนม ต่ำกว่าพระธาตุพนม
หมดแล้ว
วังสะพุง ต่ำกว่าวังสะพุง
หมด
ตาเอ๋
อะไร
ว้ายสากเหล็กเอ้ย อยู่ติดสากเหล็ก
หมดแล้ว
น้องนกไข่ อยู่ติดน้องนกไข่
หมดแล้ว
เอาสองพี่น้อง อยู่ติดสองพี่น้อง
หมดแล้ว
ชุมพวง อยู่รอบๆชุมพวง
หมดแล้ว
หนองยาไซ อยู่ติดหนองยาไซ
หมดแล้ว
สังคังบุรี
ไม่มีเขามีแต่สังขบุรี
สังคังมันเป็นอำเภอสังคังมันเป็นกิ่งอำเภอ
แล้วทำไมไม่บอกว่ามันเป็นเปลี่ยนเป็นกิ่งอำเภอ
ขอบคุณครับผม
ไม่ใช่ไหม
โอ้โหทรงผมโอ้หมดสภาพเลย
อำเภออำเภออำเภอ
เออโอเค
สุดยอด
ขอบคุณมาก
โอเค
หล่อมาก
ใครจะคิดดีกว่าวันนี้